You are listening to MAHAWEE STORY. Happiness is here and now. วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง พระรัตนตรัยเกี่ยวอะไรกับการปฏิบัติธรรม EP นี้เป็น EP ที่ 31 เวลาที่เราสมาทานศีลห้าเรามักจะได้ยินพระท่านให้ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือข้าพเจ้า ขอเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของตนเอง เป็นการแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่า เราจะนับถือ พระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง ยินดีที่จะเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของชีวิตแต่ว่าพวกเราเคยสงสัยกันไหมว่า พอเราบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา พอเอาเข้าจริงเวลาที่เรามีความทุกข์ หรือว่ามีปัญหาในชีวิต เราสังเกตไหมว่าส่วนใหญ่แล้วเรามักจะลืมนึกถึงพระพุทธเจ้า ลืมนึกถึงพระธรรมลืมนึกถึงพระสงฆ์ เรามักจะนึกถึงอย่างอื่นแทนมากกว่า เช่นถ้าเรารู้สึกเศร้า หรือว่าผิดหวังกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราก็จะหาวิธีจัดการกับความรู้สึกของตนเองด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เช่นอาจจะชวนเพื่อนไปดื่ม เพื่อให้ลืมความทุกข์ ใช้ความสุขจากการดื่มย้อมใจให้ลืมความเศร้านั้นไป หรือว่าบางทีเราอาจจะเลือกไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง เพื่อให้ธรรมชาตินั้นได้เยียวยา ให้เราได้ก้าวข้ามความทุกข์เหล่านั้นไป แล้วคำถามก็คือว่าแล้วเรากล่าวว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรานั้น จริงๆแล้วทั้ง3ประการสามารถเป็นที่พึ่งของเราในโลกปัจจุบันได้ยังไง ที่เราพูดตามๆกันมานั้น แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องนี้กัน ในประเด็นเรื่องพระรัตนตรัยสามารถพูดได้2มุมด้วยกันก็คือว่า ถ้าเราพูดในมุมของการรำลึกนึกถึงเช่นเราอาจจะเคยได้ยินว่า เราสวดบทพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ ก็เพื่อที่จะรำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ทำให้จิตของเราสงบ อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งกล่าวคือว่า ในเวลาที่เราสวดมนต์นั้นจิตเราจะเป็นสมาธิ ในขณะเดียวกันจิตเราก็น้อมไปในคุณของพระรัตนตรัย ทำให้จิตเราเกิดความเลื่อมใส เกิดความศรัทธา จึงเป็นที่มา ที่ว่าหลายคนสวดมนต์แล้วเกิดความศรัทธา เกิดความอิ่มใจ เกิดความรักในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เนื่องจากเราได้สาธยายมนต์ ได้น้อมจิตไปตามเสียงสวดมนต์ทำให้จิตเราเกิดศรัทธา แล้วก็เกิดความสงบภายในจิตใจของเรา อันนี้เป็นความหมายประการที่หนึ่งคือการรำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย โดยมีศรัทธาหรือความเชื่อเป็นตัวชักนำส่วนความหมายประการที่สองที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราได้นั้นจะต้องเกิดจากการน้อมนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติจนเกิดความรู้ความเข้าใจที่กระจ่างแจ้งชัดเจนจนคลายความสงสัยในคุณของพระรัตนตรัยว่ามีจริงหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเจริญสติ เวลาที่เราเดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิ จนจิตเราเป็นสมาธิ คนที่เคยมีความทุกข์จากในชีวิตมากมายและพยายามหาทางออกให้ตัวเอง เมื่อมาเจริญสติ จิตของตนเองนั้นได้สัมผัสกับความสงบความเยือกเย็น ทำให้คลายจากความเครียดความวิตกกังวลต่างๆลงไป แรกๆเขาอาจจะยังไม่ได้มีความเชื่อในคุณของพระรัตนตรัยว่าสามารถจะเป็นที่พึ่งของเขาได้อย่างไร แต่เมื่อเขาได้สัมผัสกับธรรมะจากสิ่งที่เขาได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผลที่เกิดขึ้นกับเขาประจักษ์แจ้งด้วยตนเองจากที่เคยคิดมากก็กลายเป็นคนที่คิดน้อยลง จากที่เคยเป็นคนโกรธง่ายก็กลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น จากที่ไม่เคยยอมใครง่ายๆก็เริ่มรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวตามเหตุตามปัจจัยรู้จักปล่อยวางสิ่งต่างๆมากขึ้นเขาได้พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยตนเองว่า สตินั้นสามารถที่จะช่วยให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ได้ เขาจึงเกิดความรักเกิดความศรัทธาในตัวของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นผู้มีอุปการะคุณต่อเขาอย่างยิ่งที่ได้เมตตาส่งมอบสติมาถึงเขา พระพุทธเจ้าทรงลำบากตรากตรำลองผิดลองถูกไม่ใช่เฉพาะแต่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่พระองค์ทรงทำเพื่อผู้อื่น พระองค์ไม่ได้รู้จักพวกเราด้วยซ้ำไป แต่พระองค์ก็ทรงมอบมรดกคือการเจริญสติมาให้พวกเราทำให้เราได้เรียนรู้วิธีจัดการกับความทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะเกิดความศรัทธาในตัวของพระพุทธเจ้าขึ้นมาทันที โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าคุณต้องศรัทธานะ คุณเป็นชาวพุทธนะคุณต้องมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเขาได้ลงมือพิสูจน์ด้วยตนเองแล้วเขาจึงมองว่านี่แหละพระพุทธเจ้าก็คือสติ สติก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าช่วยให้เราหายทุกข์หายโศกพระพุทธเจ้าช่วยให้เราจัดการกับความทุกข์ภายในใจของเราได้ ช่วยทำให้เราอยู่กับความทุกข์ปล่อยวางสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นพระพุทธเจ้าจึงเป็นที่พึ่งของเราตลอดเวลาดังคำที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ต่อมาคือพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างไร เมื่อเรานำเอาการเจริญสติมาฝึกฝน สติก็คือธรรมะ สติเป็นเครื่องมือที่จะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อเราได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันขณะ ที่เราลงมือทำในสิ่งนั้นสิ่งนี้ ใจเราจะรู้สึกปล่อยวางตามธรรมชาติของมันเอง สติจะคอยปกป้องใจเราจากอดีตอันโหดร้าย และทำให้ใจเราคลายจากความกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ใจที่สงบจากการอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้เราเห็นคุณค่าของธรรมะ เห็นคุณค่าของสติ เห็นคุณค่าของการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นนี้ใจเราก็จะเคารพ แล้วก็รักในธรรมะก็คือสติ สติก็จะเป็นที่พึ่งของเรา ตัวสติกับตัวธรรมะจะเป็นที่พึ่งให้กับเราเหมือนกับเพื่อนที่คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราไปจนกว่าเราจะตาย ขอเพียงเราไม่ทอดทิ้งเพื่อนคนนี้ เพื่อนที่ดีคนนี้ก็จะอยู่กับเรา คอยปกป้องเราเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเรา เพื่อที่จะก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ ส่งเราจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร คอยเตือนสติให้เราไม่พลั้งเผลอไปกระทำความชั่ว ซึ่งจะนำไปสู่อบายภูมิ เมื่อเรามีเพื่อนดีขนาดนี้ เราก็ควรที่จะคบและก็รักษาเพื่อนคนนี้ให้ดีที่สุด เพื่อนคนนี้จะซื่อสัตย์กับเราไม่ทอดทิ้งเรา แม้ในยามที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีใคร นี่แหละธรรมะจะเป็นที่พึ่งให้กับเรา ก็เพราะเราได้พัฒนาสติของเรา เราก็จะได้ที่พึ่งที่แท้จริง ประการสุดท้ายคือพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราได้อย่างไร ความหมายของพระสงฆ์นั้นก็คือผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จนเกิดปัญญารู้เท่าทัน และสามารถที่จะชำระจิตของตนเองให้ขาวสะอาดได้ ในขณะที่เรากำลังปฏิบัติธรรมหรือว่าเจริญสติอยู่นั้น เรากำลังชำระจิตของตนเอง จากความขยันหมั่นเพียร การเฝ้าสังเกตดูกายและใจของตนเองอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ใจไหลไปตามสิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่เพ่งไปดูการกระทำของคนอื่น คอยแต่สังเกตความเป็นไปของตนเองเท่านั้น ขยันไม่ให้บาปหรือความเศร้าหมองเกิดขึ้นในใจ ถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อใดก็รีบเอาสติไประลึกรู้ เอาสติมาไว้ให้ได้มากที่สุด และพยายามที่จะรักษาสตินั้นให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นั่นคือวิธีการป้องกันไม่ให้บาปหรืออกุศลมันเกิดขึ้นในใจของเราจากการภาวนา หากเราทำได้แบบนี้เราก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ประพฤติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และผลที่เราได้รับก็คือเรากำลังทำหน้าที่เป็นสาวกของพระพุทธองค์ พระสงฆ์เกิดขึ้นที่ใจของเรา เราไม่ได้ให้คนอื่นมาเป็นที่พึ่งของเรา แต่เราทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งของตัวเราเอง อุปมาเหมือนเราฝึกว่ายน้ำ ในตอนแรกเรามีครูคอยฝึก ให้เราได้ว่ายน้ำในท่าทางต่างๆ จนเราเกิดความชำนาญว่ายน้ำเก่งขึ้นมา เมื่อนั้นเราก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของตนเองได้แล้ว เพราะเราว่ายน้ำเป็นแล้ว ในการเวียนว่ายตายเกิดในห้วงน้ำคือวัฏสงสารก็เช่นเดียวกัน หากเราไม่ฝึกว่ายน้ำด้วยตนเองแล้ว เราอาจจะพลาดจมน้ำตกไปสู่อบายภูมิก็เป็นได้ และเมื่อถึงเวลานั้นไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวของเราเอง ดังนั้นการเจริญสติจะช่วยให้เราเข้าใจและเข้าถึงพระรัตนตรัยได้ดียิ่งขึ้น สามารถที่จะน้อมนำเอาพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริง และนี้คือพระรัตนตรัยเกี่ยวอะไรกับการปฏิบัติธรรม และก่อนที่จะจากไปขอน้อมนำเอาพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสถึงที่พึ่งอันยั่งยืนและที่พึ่งที่ไม่ยั่งยืนไว้ดังนี้ด้วยกัน พาหุงเวสรนังยันติ ปพตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิ มนุสาพยตัชชิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสารณะ เนตังโขสารนังเขมัง เนตังสารณมุตตมัง เนตังสารณมาคามะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นไม่ใช่สารณะอันเกษมเลย นั่นไม่ใช่สารณะอันสูงสุด เขาอาศัยสารณะนั้นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยันจัตถังคิกังมัคคัง ทุกขูปสมคามินัง คือเห็นความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์8อันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคามะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST พบกันใหม่ EP หน้า ธรรมสวัสดี